สวัสดีครับ ผม Kunawut วัฒนกิจจากบริษัท HKK Instrumentation Technologies ประเทศไทยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องการติดตั้งเกลียวเอียงนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเกลียวเอียงของ Pressure Gauge Viga นะครับ เราติด Pressure Gauge Viga เป็นเกลียวเอียง1/4นิ้ว NPT ตัวผู้นะครับ เข้ากับ roll pipe นะครับก็ซึ่งเป็น female 1/4นิ้ว NPT เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ง่ายๆครับก็ตรงเกลียวตัวผู้เราก็เอาเทปพันเกลียวพันนะครับเทปพันเกลียวพัน นะโดยเว้นเกลียวแรกไว้1เกลียวนะครับ เหมือนที่เราเคยคุยไปแล้วในครั้งก่อนนะครับ แล้วก็มาหมุนเข้าในตัว female นะครับ ระบบเกลียวเอียงเนี่ยครับเราต้องหมุนจนสุดนะครับ โดย standard แล้วก็ต้องหมุนประมาณ3รอบครึ่งขึ้นไปนะครับ ก็ถ้าเกลียวที่ดีหน่อยก็จะหมุนได้ถึง6รอบนะอย่างเช่นเกลียวของ HOKE GYROLOK เนี่ยจะหมุนได้6รอบนะโดยทั่วไปก็หมุนได้3รอบครึ่งกันนะครับ เราก็หมุนจนสุดจนแน่นนะครับนะจนแน่น พอหมุนจนแน่นปุ๊บนะฮะมันก็เท่านั้นเลยนะหยุดตรงนั้นเลย แต่อย่างตัวอย่างที่เห็นเนี่ยครับเห็นไหมฮะ pressure gauge มันหันหลังให้เรา นะฮะ เราก็จะดู pressure gauge ไม่ถนัดนะฮะทำยังไงฮะ ถ้าเราคลายออกมา แน่นอนครับเราเห็น pressure gauge ก็จริงแต่ก็จะเกิดการรั่วที่เกลียว ตรงนี้นะตรงติดตั้งนะครับมันหลวมนะก็จะรั่วแต่ถ้าเราหมุนมากเกินไปหมุนมากเกินไปเกลียวก็จะเสียได้นะครับ นี่คือปัญหาของเกลียวเอียงมันจะเป็นแบบนี้ครับหลายคนก็จะทำไงฮะถอดมานะครับถอดมาพันเทปพันเกลียวให้หนาขึ้นนะพันให้หนาขึ้นแล้วก็หมุนเข้าไปใหม่นะครับหมุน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 ไปจนกว่า pressure gauge มันจะตำแหน่งตรงมันไม่ได้ก็ถอดใหม่ทำใหม่ทำนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้นะครับก็ฝึกความอดทนนะครับใช้หลักการนะครับอย่ายอมแพ้ทำจนกว่าจะได้นะฮะ นี่คือระบบเกลียวเอียงเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ เราวันนี้เราก็มีตัวช่วยนะครับเรามีตัว Female Adapter นะเป็น tube adapter ฝั่งหนึ่งเป็น tube นะครับฝั่งหนึ่งเป็นเกลียวตัวเมียนะครับก็เหมือนเดิมครับเราเทปเกลียวพันนะครับ เราเว้นเกลียวแรกไว้1เกลียวใช่ไหมฮะแล้วก็หมุนจนสุดนะครับเกลียวเอียงเนี่ยหมุนจนแน่นนะก็ จำนวนรอบก็แน่นอนประมาณ3รอบครึ่งขึ้นไปนะครับก็เหมือนปกติเลยนะครับเพียงแต่ด้านนี้มันเป็นทิวนะครับเราก็สามารถมาต่อเข้ากับตัวข้อต่อทิว เห็นไหมฮะ ข้อต่อทิวเนี่ยนะครับ เรา จับ body แล้วเราก็หมุน nut ตัวนี้นะครับสังเกตไหมฮะด้านบนเนี่ยมันไม่หมุนตามเมื่อเราหมุน nut ใช่ไหมฮะ ตัวข้างบนเนี่ยมันอยู่กับที่เห็นไหมฮะ นะ ก็ทำให้การติดตั้งมันง่ายเราสามารถเลือกตำแหน่งของตัว pressure gauge ไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะหมุนตัว nut ตัวนี้ได้เลยนะ มันก็เป็นอิสระจากกันข้างบนข้างล่างนะครับทำให้การติดตั้งง่ายนะนี่คือข้อดีของระบบทิวนะเราเปลี่ยนเกลียว NPT ให้เป็นทิวก่อนนะแล้วก็ติดตั้งนะครับก็ทำให้ ตำแหน่ง pressure gauge ก็ได้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับก็ นี่ก็คือ หลักการใช้ Female Tube Adapter มันเป็นตัวช่วยนะครับก็ครับสวัสดีครับ